นี่ก็คือ กันสาด สำเร็จรูปที่เราซื้อมา ไม่ต้องเจาะนะ เดี๋ยวดูก่อนประกอบยังไง ใจร้อนเนาะเพิ่งได้มานี่ก็มืดแล้วแต่ก็อยากประกอบมีกล่องแค่นี้ ตัวนี้ก็คือกันสาดที่เราซื้อมา แบบสำเร็จรูปนะทุกคนเรากำลังประกอบอยู่ ดูบ้านเราก็จะเป็นทิศนี้มันเป็นทิศ คล้ายๆอะไรทิศตะวัน ทิศตะวันตกอะนะมันก็จะมีแดดช่วงบ่ายแล้วข้างบ้านมันก็จะแบบไม่มีร่มบังเนาะตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลา เดี๋ยวมาดูว่า ไอเทมใหม่ที่เอามาช่วยสิ่งนี้คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ร้อนจริงๆข้างบ้าน ดู นี่ เป็นอะไรนะกันสาดที่เราซื้อมา ในอะไรนะ Lazada นะพันกว่าบาทเองพันพันเก้าหรือไงเนี่ย ดีมากเลยบังแดดด้วยนะ แนะนำนะใครแบบว่า ไม่อยากปิดม่านนะทุกคนเราจะได้เห็นวิวทรงสวนเนาะเออบังแดดได้ด้วย เดี๋ยวไปดูด้านนอกกัน ให้ร่มเงาดีมาก